สวัสดีครับอยู่กับช่องลิงกัง Channel ครับวันนี้ครับลิงกัง Channel ครับสิพา มา ไก่อบโอ่งครับกับซี่โครงหมูอบโอ่งนะครับ วันนี้อยู่กับเชฟอาร์มครับเชฟอาร์ม
สวัสดีครับ
นี่ ตอนนี้
สูตรไหม
มีไก่ครับแล้วก็ซี่โครงนะครับ ตอนนี้มีไก่กับซี่โครง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย วิธีการอบโอ่งครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ เสียบไก่กับเสียบซี่โครงหมูเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็สิเอาลงโอ่งตอนนี้ไฟเขาว่าเป็นไงครับ ตอนนี้ไฟในโอ่งครับ เติมอีกบ่ครับจาน้ำครับ
ฮะ
ต้องเติมไฟอีกบ่ครับ
เติมอีกบ่หัน เติมอีก
เติมอีกหน่อยนะครับ คือว่ามัน เติมอีก 3ก่อน
เอา
ตอนนี้นะครับนี่ เบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆไก่อบโอ่ง
เอาไป
แล้วก็วางลงไปหมัก
หมักสมุนไพร
เอา
สมุนไพร จากเอเลี่ยน เอาสมุนไพรมาให้
สิเวิร์กหรือสิร่วง
เนาะ
ลองเบิ่ง
เราประยุกต์การใช้
โอเค แล้วก็เอาสังกะสีมาปิดเลยครับเชฟอาร์มครับ
มาบอกว่าอีกชิ้นนี้
<laughs> ฮะ มีงูโคบเลย
นะครับปิดไปครับ ประมาณ7 นาทีครับเชฟอาร์ม
มัน15ถึง 20 นาที
ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะครับเดี๋ยวเราสิมา
มาเบิ่งอีกเทีนึง
เบิ่ง
เอาแนวมาเต็งมาดิ
ก็สิเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยต้องมีโน้ตทิ้ง
ว่า บ่เต็งบ่สุกได้เนาะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูครับ ไก่อบโอ่ง ครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วกี่นาทีครับเชฟอาร์มครับ
20 นาทีครับผม
ผ่านไปแล้ว20 นาทีเดี๋ยวตอนนี้สิเปิดเบิ้งนะครับเช็คเบิ้งอ่ะ
มาเปิดมาเช็คมาเช็คมาเช็คเบิ่ง เช็ค
นะครับเช็คเบิ้งเลยครับ
กระป๋องก็มาเช็คด้วยครับ
มาดูครับมาดู
หอม หอม
เขามาใกล้เขามาใกล้
บุญนะ
ตอนนี้ซี่โครงนะครับตอนนี้ซี่โครงกำลังได้ที่ได้แล้วครับซี่โครงตอนนี้นะครับตอนนี้ก็อีกจักหน่อย
เหลือไก่เหลือไก่
ไก่ก็แหมอีกจักหน่อยนะครับ
อีก 10 นาที
อันนี้ผ่านไปประมาณ
20 นาที
เจ้าหน้าที่ครับ
20 นาทีแล้วครับ
15 20นะครับประมาณนี้ครับบ่ได้จับเวลา
แม่นครับประมาณนี้ประมาณ
กับเบิ่งเวลาในโทรศัพท์เอา
อ่า
แต่บ่ได้จับในนาฬิกา
โอเค มันเริ่มน้ำเริ่มหยดแล้ว
อีก10 นาทีมาเบิ่งเทียนึง
น่ากินน่ากิน
โอเคเดี๋ยวอีกจักนาทีครับ
อีก 10 นาทีครับ
อีก10 นาที
ชัวร์
ชัวร์
กิน
ผ่าน
โอเค
งานผ่านไปเลยทิม
ผ่าน เอาละครับตอนนี้ก็ ครบ10 นาทีนะครับหลังจากเข้ามาเปิดรอบแรกแล้วตอนนี้เป็น นาทีซุกแล้วครับประมาณผ่านไปแล้วรวมทั้งเบิดเป็นจัก
30
นาทีครับ
30
ประมาณ20กว่านี่แหละประมาณนี้แหละ
ประมาณ 20 30
บ่ได้จับเวลาครับ
ประมาณ30กว่านาทีนี่แหละครับอบโอ่งนะครับไก่อบโอ่งนะครับอ่ะ
เปิด
แนะนำ
โอ้ตัวกี่ตุ่มเลยกู อ้าว
เออ
มาชม โอ้โห
ครับ
สุกคักล่ะ
สุกแล้วละสุกแล้วละนี่แหละช้ำๆ
สุกคักล่ะ นี่ซ้ำ
ครับจานำ
เนื้อ
มาดูครับ
หนังเริ่มเหี่ยว ดู
ตำฮุงอยู่เสตำฮุง
โอ้โห เหลืองอลาม
ช้ำๆช้ำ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 ไปไม่เป็นท่าน
หาเลยหาเลย
ไปครับพอแล้ว
หาเลยหาเลย
นี่ครับไปดูตอนสุกเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาหั่น แซ่บๆแซ่บๆเอา
หมดบ้องมาแล้ว
หั่นแล้วหั่น เข้าไป กันไว้กันไว้
นั่น
เอากันใส่นั่นละ โอ้มีก็จะเป็นเข่า
ฮะ สุกักสุนอกกระดูก หนังกรอบ
กินเป็นอยู่ด้วยหนัง
เออเอามาถึงของมา
นี่ครับ
อ๋อ
เอา
ปังปัง
เดี๋ยวเบิ่งนี่เบิ่งตอนนี้ ครับ
ก้อย
ก้อย
บอกปังมันก็หอมเลยวะปังว่ะ
พันครับอันนี้เล็กน้อยนี่ตอนใหญ่ครับ ควันหอมๆเดี๋ยว
ฮะ ปังไม่เสียบเลย เอาแม่ ครับ
ใส่เบิ่งครับกัน
ถ้ามันกินน้ำจิ้มมันไม่รสชาติเลย
เชฟอาร์มครับวันนี้
เฮ้ยเองลาไป
สุดยอด
ขายบอก
อันนี้คือผู้สนับสนุนหลัก เอาละครับตอนนี้ก็ไก่อบโอ่งนะครับจากเชฟอาร์มนะครับตอนนี้ นี่
ชีวิตเน็ตไอดอล
หอมๆครับหอมๆชีวิตเท่เนาะ ซีก
ซุ่มมีสตอรี่ละลาย
ฮอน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 ครับ เพิ่งเอาออกจากโอ่งนะครับนี่นะครับให้จานต้อยซับให้ครับ เอาจำน้ำจิ้มจักหน่อยเป็นมารยาททางสังคมนะครับ
ไก่อบฟาง
อ๋อ เห็นไหมเห็นไหม
แซ่บเลย
อือหือ
ไม่รู้มันความ
ครับครับ ครับสุดยอดป่ะ
สุดยอด
อืม เอา คำหนึ่งครับยังไงจิ้มลงไป เอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็ จบลงไปแล้วสำหรับการเฮ็ดไก่อบโอ่งกับซี่โครงนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวสิพ้อกัน คลิปหน้าที่มีหยังมาให้ เบิ่งก็ถ้ารับชมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ